เอาละตอนนี้ผมสามารถผ่าน Monster Subjugation ได้คะแนนเต็มทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ทีมกันนะ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับก็ Monster Subjugation นะครับตอนนี้ก็สามารถที่จะผ่านได้ทั้งหมดแล้วนะครับถึงผ่าน wave สามสิบนะก็เดี๋ยววันนี้เอาทีมทั้งหมดที่ใช้มาแชร์กัน ซึ่งทีมที่ใช้เนี่ยโอ้โหไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากเลยนะครับก็ใน Reddit ก็จะมีมีมีมหนึ่งนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเอามีมจากที่เป็นภาษาอังกฤษมาแปลเป็นไทยนะอันนี้ก็คือวันก่อนก็ไปเห็นมานะแล้วก็บอกอ๋อเนี่ยก็คืออาราคินก็บอกว่าโอ้มีกิลอัปเดตคอนเทนต์ใหม่นะเนี่ยมีการให้เพื่อนๆในกิลช่วยกันช่วยกันกำจัด monster นะนี่ครับแล้วก็ใช้ Tricaru ทีมไม่ได้แล้วสินะ เปล่าฮะ <laughs> ใช้ได้นะครับยังคงใช้ได้เหมือนเดิมนะครับอ่าก็สำหรับทีมนะครับผมจริงๆแล้วทีม Tricaru เนี่ยก็คือเราก็ใช้อันเดียวกันกับเซตเดียวกันกับที่เราใช้ใน Necro ได้เลยอาจจะต้องมีการปรับตัวแอสตาสักเล็กน้อยนะครับเนี่ยคือทีมของลมกับไฟเนี่ยใช้เป็นเซตเดียวกันเลยนะครับก็คืออันนี้ผมใช้เป็น Tricaru แบบ standard เลยนะครับก็จะมีเจ้าตัวที่เป็นอิคารุนะครับผมสามตัวนะหรือว่าเจ้าอินุกามิเอ่อ Second Awaken นะครับผมขั้นที่สองนั่นเองนะก็นี่ครับเป็น stat ทั้งหมดกับ rune ที่ผมใช้นะครับอ่าก็จริงๆแล้วเราใช้ประโยชน์ของมันแค่การลากเจ้าตัวแอสตาออกไปตีเท่านั้นเองนะครับส่วนสำคัญในทีมนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวแอสตาเนี่ยแหละนะอ่าซึ่งเจ้าตัวแอสตาเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องมี damage และ crit rate ที่อ่าพอสมควรเลยทีเดียวจากอันนี้เป็น stat จากที่ใช้นะครับเรียกว่าเป็นแบบที่ดีพอที่จะผ่านได้ถึง wave สามสิบ ก็แล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้ทุกรอบแต่ว่าก็พอกดไปเรื่อยๆก็สามารถที่จะทำให้ผ่านถึง wave สามสิบ ได้นะครับนี่ก็จะเป็น rune ทั้งหมดนะครับเป็น rune Rage นะครับแล้วก็ตัว artifact ที่ใช้ก็จะเน้นเป็น Attack pure ๆเลยนะครับเพราะว่าการผ่านในแต่ละ wave เนี่ยจะแอสตาก็จะได้ เอช พี เพิ่มขึ้นอยู่แล้วด้วยอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ค่อยต้องสนใจเรื่องของการแทงสักเท่าไหร่ก็คือทำให้มันดีพอที่จะผ่านได้ทั้ง Necro นะครับแล้วก็มี damage ที่มากพอที่จะมาผ่านใน Monster Subjugation อันนี้นะครับอ่าก็สำหรับตัว option ที่สำคัญนะก็จะเป็นพวกแบบอ่า เป็น Attack อ่าเป็นเป็นการบวก stat attack เป็นหลักนะครับแต่ว่าก็คือว่าจะต้องแบบมีลักษณะของการแบบเนี่ยเพิ่ม crit damage ของ skill หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าพวก multi hit ก็สำคัญประมาณนี้นะครับก็แอสตาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนางเอกของการลุยในครั้งนี้เลยนะครับเนี่ยก็สองก็ทีมสองอันนี้นะครับถ้าเอาไปเอาไปลุยธาตุลมกับธาตุไฟเนี่ยนะซึ่งมันก็แบบว่าใช้ทีมเดียวกันเนี่ยก็ผ่านได้เลยสามสิบ wave นะครับสำหรับผมนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ธาตุน้ำกันบ้างนะครับก็จะมีเจ้าตัวบาบาลิกธาตุลมนะพาวเวสเกอร์นะตัวนี้ก็คือว่าเป็นตัวทำ damage นะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ตัวนี้มันน่าสนใจก็คือมันมีการที่เพิ่มทั้ง Attack Power แล้วก็ Attack Speed ให้กับทีมด้วยแล้วก็เราก็จะมีตัว cleave อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจผมก็ใช้เป็น Fatal กับอ่ากับ กับ Fight นะครับสองอันนะครับ แล้วก็เนี่ยจริงๆ อันนี้ก็ทำเป็น damage ก็ได้นะ แต่อันนี้ artifact ผมใส่ไป เอช พี ไปแล้วนะครับ แต่ก็ดีพอนะอ่าตัวต่อไปนะครับก็คือเจ้าตัวทีชานะอ่าเจ้าตัวทีชาเนี่ยอ่ามันจะเป็นตัวหนึ่งที่มันแทบจะการันตีได้เลย ถ้าเกิดว่ามันเก็บศัตรูได้ในการที่แบบทำ damage เป็นหมู่ใช่ไหมครับ ผมก็ใส่เป็น Rage Blade ไปเลยนะครับ รุนแรงเอาให้แบบว่ารุนแรงถึงใจอะไรอย่างนี้เลยนะครับอ่าแล้วเวลาที่มันตีธาตุน้ำใช่ไหมมันก็จะได้อ่ามันก็จะมีโอกาสในการที่จะได้เปรียบธาตุมาอีกด้วยนะครับ ก็ทำให้ตีติด critical ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็นี่ฮะก็ทำให้ทีชาของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่า crit rate เนี่ยประมาณสัก แปดสิบห้า ก็จะการันตีได้เลยว่าจะทำ critical damage ได้นะครับ แล้วก็ประกอบกันกับ buff ของเจ้าตัวบาบริกธาตุลมเนี่ยโหมันก็จะยิ่งแบบเกลี้ยกล่อมเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ ก็เดี๋ยวทีนี้พอบอสปราปรากฏตัวจริงๆ มีอีกตัวที่น่าสนใจด้วยคือรอบที่แล้วอ่ะก็คือตอนนี้ผมไปเจอกับบอสไลม์นะครับใน stream ที่แล้ว เพื่อนๆสามารถไปดูได้ใน stream ล่าสุดของของผมเลยนะครับ ก็คือจะมีการใช้เจ้าตัวบาบลิกธาตุน้ำเข้ามาเพื่อจัดการสไลม์ธาตุไฟได้ด้วย ซึ่งทำ damage ได้น่าสนใจมากทีเดียว เอาละเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับอ่าสมมติก็คือเราก็จะแบ่งทีมเป็นสองฝั่งใช่ไหมอ่าสมมติธาตุลมนะครับนี่เราก็จะเอาเจ้าตัวเลชอ่าแอสตาไป ผมลองแบบแอสตาสองตัวแล้วเหมือนกัน แต่ว่าแอสตาสองตัวเนี่ยมันจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเอาเจ้าตัว Tricaru ไปกับแอสตาหนึ่งตัวเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เจ้าตัว Tricaru เนี่ยมันจะวิ่งได้ smooth กว่าการทำ damage เป้าเดียวของแอสตาเนี่ยก็จะออกน้อย ก็จะมีโอกาสออกน้อยกว่าตามจำนวนแอสตาที่น้อยลงอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู damage ที่ทำได้กันนะครับ เนี่ยเรากระโดดไปฟันโชะๆเลยนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ เวลาที่มีการดึงแอสตาออกไปแอสตาก็นี่ครับผม ก็จะสามารถที่จะเก็บได้อย่างรวดเร็วเลยนะ เนี่ยก็เป็นไปตามในมีมเลยนะครับ อย่างที่มีมได้กล่าวไว้นะ <laughs> นี่ครับอัปเดต guild content ใหม่ใช้จะต้องให้เพื่อนๆทุกคนมาร่วมกันกำจัด monster ใช้ Tricaru ไม่ได้แล้วสิเปล่านะ <laughs> นี่ฮะก็ยังใช้ Tricaru อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับอ่าก็นี่ฮะ Tricaru ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ปกครองทุกสถาบันทีเดียวนะครับอ่าไปเลย Tricaru นี่ ก็พอ wave หลังๆก็จะเริ่มยังก็จะเริ่มมีปัญหาที่จะเก็บ monster ไม่ได้ในการ cleave ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Tricaru ที่ออกไปก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะ ออกมาเก็บศัตรูได้ด้วยนะครับอ่าอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็น Boss Battle เนี่ย Attack Order เนี่ยให้ไปที่ Boss ด้วยนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับอ่าแล้วก็เนี่ยเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็คือว่าอพอลุยไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีทั้งของด้วยด้วย stat นี้นะ มันก็จะมีรอบที่แบบว่าเอ้ยมันผ่านไม่ถึงด่าน สามสิบ ด้วยเหตุผลที่จะอาจจะแปลว่าอาจจะเกิดได้จากที่แบบเจ้า Tricaru เนี่ยมันติดหลับติดนู่นติดนี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่า Tricaru มันก็จะเสียเปรียบธาตุลมสักนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่โชคร้ายจนเกินไปนะครับ เราก็จะสามารถผ่านถึง wave สามสิบ ได้อ่าอย่างอันนี้ก็คิดว่าน่าจะผ่านได้สะดวกแล้วนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับปุ๊บอ่าเหมือนกันนะ ก็ลมกับไฟเนี่ยนะครับก็จะใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับอ่าก็ให้แอสตาเนี่ยมี crit rate ที่เยอะเข้าไว้นะครับก็ถ้าสมมติว่า crit rate แอสตาเป็น แปดสิบห้า ก็อาจจะลุ้นของธาตุไฟยากขึ้นนิดหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ของผมด้วย crit rate เท่านี้เนี่ยสามารถผ่านได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูลองมาดูธาตุน้ำกันบ้างนะธาตุน้ำเนี่ยใช้แค่สองตัวเท่านั้นเองนะครับเนี่ยก็นี่ครับ Harvester นะครับมี rune ไฟหนึ่งคู่แล้วก็ damage ล้วนๆเลยเป็น Fatal นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Phoenix ลมนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้นะ นี่ฮะก็ปึ๊กอ่าคลิปไปเลยนะครับ ตึ๊บตึ๊บนี่ นี่ครับก็คลิปหมู่แล้วก็เห็นไหมฮะจะได้ทั้ง buff Attack กับ buff Speed นะครับแล้วที่ตัวเจ้าตัว Barbaric ธาตุลมเนี่ยก็คือจะได้ buff Berserk มาด้วยซึ่ง buff Berserk ก็จะทำให้แบบ ตัวที่เป็นโบนัส damage ของมันเนี่ยโหเกรี้ยวกราดมากด้วยทีเดียวนะครับเห็นไหมฮะก็ cleave กันสนุกสนานเลยนะ นี่ครับปาขวานอัดเข้าไปใส่เจ้าตัวบอสนะครับผม นี่มาแล้วฮะ Berserk นะครับ นี่ครับก็ค่อยๆทำ damage อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าแบบเพื่อนๆมี rune Rage หรือ rune Fatal เนี่ยก็สามารถทำใส่เจ้าทีชาได้เช่นกันนะครับก็ยิ่ง damage มากพอเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งจะทำให้เจ้าตัวทีชาเนี่ยจะประหยัดเวลาในการที่จะเก็บศัตรูแต่ละ wave ได้ดีขึ้นด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหสะดวกสบายเลยนะ เนี่ยแล้วด้วย buff speed เนี่ยมันก็ทำให้เจ้าตัวทีชาเนี่ยเวลาที่ศัตรูขึ้น wave ใหม่อย่างเงี้ยมันก็พร้อมที่จะทำ damage ได้ในทันทีเลยนะครับนี่ฮะระเบิดตุ้มตั้มเข้าไปบอสยังเรียบร้อยม้อยกระลอกไปเลยนะครับ นี่ก็จะเริ่มมี wave ที่เก็บในการ cleave เดียวไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะนี่ก็แต่ว่าก็ยังพอไหวอยู่นะครับรอบนี้น่าจะไม่ถึง wave สามสิบนะรู้สึกนะครับแต่ว่าก็นี่ฮะมันก็จะเป็นจังหวะแหละนะ ปึ๊บปึ๊บนี่อันนี้ก็จะถึงยี่สิบเก้านะครับ ปึ้งเนี่ยไม่ทันนะ Resentment นี่ถึงสามสิบนะครับก็จะถึงยี่สิบเก้าอ่าแต่ว่าก็คือก็รอพวกจังหวงจังหวะอะไรอย่างเงี้ย อาร์ เอ็น จี ที่แบบว่ามันลงพอดีนะครับก็จะได้ถึง wave สามสิบนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นสองทีมของผมนะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปที่อัปเดตสำคัญอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับก็ ตอนนี้ได้ประกาศทาง Summoners War เนี่ยได้ประกาศ collaboration ที่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือ collaboration special day นะครับก็ ตัวที่เราจะเกมที่เราจะ collaborate ด้วยรอบนี้นะครับก็คือ Cookie Run นั่นเองนะครับ Cookie Run Kingdom นะครับผมอ่าอีกสิบสามวันนะครับก็เราก็เตรียมตัวที่จะอ่าไป พบกันกับการร่วมมือกันระหว่าง Summoners War แล้วก็ Cookie Run Kingdom นะครับก็จะมีอาคารอาคารใหม่มาให้อย่าลืมไปกดรับแล้วเราก็กดตั้งอาคารนี้กันนะเราก็ต้องทำการสะสมนะครับผม Jelly Bean นะ Jelly Bean ก็จะเป็นไอเทมในเกม Cookie Run เนี่ยแหละนะครับก็เราสะสมเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ก็รับ scroll ฟรีหนึ่งอันนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอา Jelly Bean เนี่ยไปแลกไอเทมต่างๆมากมายนะครับพอเราเห็นแล้วนะก็นี่ครับจะมีการแจกนะ monster ห้าดาวที่เป็นของ Cookie Run Kingdom Exclusive ด้วยนะครับเป็นฟรี giveaway นะก็อันนี้น่าจะเป็นจริงๆตัวที่เป็น Ginger Brave นะครับก็ มันก็จะมีภาพที่ออกมาเล่าให้ฟังกันนะครับไม่ใช่อันนี้อันนี้นะครับผมก็จะมี monster ห้าดาวใหม่คาดการณ์กันน่าจะมีห้าตัวนะครับแล้วในแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีทั้งหมดห้าธาตุนะครับแล้วก็ทางฝั่งของจีนเนี่ยก็จะเป็นตัว Summoners War จะเป็น monster ที่เป็นของ Summoners War Original อยู่ในนั้นด้วย ก็ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่า Summoners War Original เป็นตัวแบบไหนก็ไปดูกันนะครับอ่าก็อันนี้ก็คือ ห้า ตัวที่เราคาดการณ์ว่าเราจะได้เห็นกันนะครับโอ้แล้วแล้วอันนี้จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นอะไรนะ มันมันไม่ใช่คอลัมน์อย่างเดียวนะ มันมันเป็น crowdfunding แล้ว <laughs> มันเป็นการแบบระดมทุนครั้งใหญ่เลยนะ เพราะว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยนะจะต้องแบบมาคอยเปิดหาอ่า monster ของ Cookie Run ตัวใหม่กันด้วยนะครับอ่าก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับอัปเดตในวันนี้นะ แล้วก็นี่ครับอ่าสุดท้ายนี้นะนี่ก็นอกจากว่าจะมีการแจก monster ห้า ดาวตัวใหม่ของ Cookie Run แล้วนะครับ แล้วก็นี่มันก็จะมีตัวที่เป็นอ่าอ่า Collab Exclusive Score ด้วยนะ ก็จะเป็นของของ Cookie Run เลยนะครับอ่ะก็ขอให้เพื่อนเตรียมตัวกันนะสำหรับ Cookie Run ที่จะเข้ามาก็ลองดูนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น monster ใหม่ แล้วก็เราก็ยังคงรอพวกตัว skill จริงๆแล้วก็จะก็จะก็จะมีรายละเอียดของ skill ที่ leak ออกออกมาด้วยนะครับ แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวเรารอดูของจริงกันอีกทีนึงกันดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย